เหมือนฝนจะตกพี่น้อง ยืนอยู่หน้าบ้านเย็นเย็นบ่อยากเข้าบ้านนั่นนี่ รับเอาลมก่อน ป้าดตัวลมแหมพี่น้อง ข่อยคือคิดฮอดทุ่งนาบ้านข่อยจะเด้บ้านโอ้ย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 ลมลม เย็นเย็น เข้าไปในบ้านแล้วฮ้อนฮ้อนฝนบ่ตกพี่น้อง ยืนชมวิวทิวทัศน์อยู่นี่ล่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งรถผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ล่ะ คนก็คือนกกับพี่น้อง นกออกจากบ้านแต่เช้าออกจากห้างแต่เช้าไปหาเหยื่อมาให้ลูก คนก็เช่นกันตื่นเช้ามาก็ออกหา ทำงาน หาเงินหาทองมาเลี้ยงลูก ยามมื้อแลงก็บินกลับคือนกอีกล่ะนี่ คนก็เช่นกันนะฟ้าวกลับบ้านกลับซองไปหาลูก ชีวิตคนกับชีวิตนกก็คล้ายกัน ออกหากิน ยามมื้อแลงก็ฟ้าวกลับ เวลารีบรีบเร่ง ฟ้าวกลับบ้านเนาะ เบิ่งแน่ลมพี่น้อง อุ้ยลมพัดลมพัด เย็นหลาย อากาศธรรมชาติแหมแบบนี้แหมพี่น้อง ไปอยู่ในบ้านมันโอ้ยจะฮ้อนเอาหลายหายใจก็บ่ทั่วท้อง ออกมาอยู่ข้างนอกนี่แหละ ยืนอยู่หน้าบ้าน เก็บภาพสวยๆเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ความสวยงามหรือว่าความวุ่นวายก็แล้วแต่คิดเอาอยู่กรุงเทพ แล้วแต่แล้วแต่ผู้ชมคลิปสิสิตัดสินเอาว่า มันวุ่นวายหรือว่ามันความสวยงาม ขยับออกมาจักหน่อยเพิ่นก็สิว่ามีแต่ดอกไม้เนาะ ขยับออกมาก็เป็นถนนล่ะพี่น้อง แต่ทางพุ่นว่าแสงแสงแสงไฟมันไหนหน้ารถมันเข้า นี่ร้านอาหารเค้กอะมองนี่แซ่บแซ่บ มีแต่พวกไฮโซมาสั่ง ดูความวุ่นวายของกรุงเทพ แต่ว่าคัน คันมองในแง่หนึ่งก็มองความสวยงามพี่น้อง ตึกรามบ้านช่องเขา ตึกสวยๆก็เยอะแยะ แต่ว่าภาพทางนี้มันสิสวยกว่าทางพุ่นนะ ว่าแสงรถมันบ่สะท้อนคือคือทางนั้น นี่เพราะว่าท้ายทางนี้โอ้โห เห็นบ่พี่น้องฟ้าเหลี่ยมแพรบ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  สงสัยคืนนี้สิตกแล้วว่าง เหลี่ยมแพรบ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 เลยวะเห็นเห็นบ่ จับจับเบิ้งพระฟ้าเหลี่ยมให้เบิ้ง มันสิแพรบแพรบเปียกบ่ สิได้ภาพสวยๆค่ะในฟ้าเหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบ มันแมบไปสองเทื่อแล้วเอ้ย เออเอ้ยได้แล้วพี่น้องแผลบๆเห็นบ่ฟ้าเหลี่ยมแมบ ส่งสัญญาณแล้วว่ามื้อคืนนี่สิต้องตกแต่ว่าหันสิแถวนี้สิตกบ่บุ แถวบ้านข่อยสิตกสมบ่บุ บ่แม่นบ้านข่อยดอกบ้านนาย บ้านข่อยอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นเด้อพี่น้อง มองนี่เออฟ้าเหลี่ยมแม่เป็นบ่พี่น้องเหลี่ยมแพรบแพรบแพรบแค่นี้ละพี่น้องคอยชมคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องติดตามแน่เด้อค่ะ